สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆของอาจารย์วิจิตรทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆของพี่ GUNNAPAT ด้วยนะฮะ ที่กำลังดูไลฟ์ของอาจารย์อยู่ตอนนี้นะครับผม แล้วก็วันนี้เป็นวันพิเศษมากๆนะครับ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์คือวันแรกที่เริ่มทำการจำหน่าย แผ่นเสียงนะครับ อัลบั้มข้ามเวลามาหากันครับผม ก็วันนี้จะมาพูดถึงความรู้สึกที่ได้ทำอัลบั้มนี้นะฮะ คือก่อนอื่นต้องขอบคุณสำหรับโอกาสมากๆสำหรับคนที่คิดอยากทำอัลบั้มนี้กับผมก็คือนั่งอยู่นี่แล้วครับ นี่ขอเสียงกับพี่โลครับแฟนคลับพี่โล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แฟนคลับพี่โลครับเมียนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ภรรยาเราคือภรรยา
ครับ
ก็นี่ครับคือคุณโลคุณกิติพงศ์ซึ่งเป็น เจ้าของเตรียมสุข Property นะฮะแล้วก็ เอออยากถามพี่โลทำไมถึงแบบ ทำไมถึงทำอัลบั้มนี้
คือผมชอบเพลงเก่า
อือฮึ
ก็เลยอยากจะทำเพลงพวกลูกกรุงเนี่ย เราอยากจะให้เป็นเพลงที่ให้มีความร่วมสมัย
ครับ
ดังนั้นคนที่จะมาเป็นศิลปินที่เราเลือกเนี่ย ก็เลยอยากจะให้เลือกศิลปินที่เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ที่มีเสียง ไพเราะที่จะ ทำเพลงของเราได้
ขอบคุณมากครับคุณเลือกได้ถูกต้องแล้วครับ
นะครับ ก็เลย <laughs> ครับ ก็เลยมาถึงวันที่เราได้ติดต่อไปทาง ทางการนภัทรนะว่าว่าให้เราอยากจะทำงานอัลบั้มแผ่นเสียงที่ซึ่งเป็นเพลงแนวลูกกรุง
อือฮึ ครับ
นะครับ แล้วก็เขาเรามั่นใจว่าเขาเป็นตัวแทนที่ดีที่จะได้ร้องเพลงเหล่านี้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ อัลบั้ม
เข้ามามากัน
เป็น ใช่ข้ามเวลามาหากันเนี่ยมันเป็นอัลบั้มที่สอง
อืม
คืออัลบั้มแรกเราใช้ดนตรีเป็นซิมโฟนีออเคสตรา
ครับ
ดังนั้นครั้งนี้เราก็เลยอยากจะได้ความหลากหลายด้านงานดนตรีนะครับแล้วก็
ครับ
เนื่องจากเป็นศิลปินคนเดียวแต่ต้องร้องหลายเพลงนะเราก็เลย
อืม สิบหกเพลงอัลบั้มนี้นะครับ
สิบหกเพลงแต่ตอนแรกอ่ะคือไม่ได้คิดว่าจะทำถึงสิบหกเพลง <laughs> แต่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 มีความตั้งใจไว้แต่แรกว่าอยากจะให้มีความหลากหลายแต่ยังอยากให้มีความที่มีเป็นออเคสตราผสมบ้างเป็นเป็นเป็นดนตรีไทยบ้างอะไรบ้าง
ครับ อืมดนตรีไทยผสมบ้าง
กับแต่ว่าก็เป็นความท้าทายเพราะว่าการที่ทำกับ โปรดิวเซอร์หลายคนในศิลปินคนเดียวก็เป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วก็ ไม่ค่อยมีใครเขาทำกัน
ไม่มีใครทำจริงๆ คือผมอย่างที่ผมพูดในรายการที่ไปออกมาของช่องวันนะ ถ้าใครได้ดูนะ ก็จะบอกว่าน้อยมากอะที่จะทำอัลบั้มเดี่ยวของใครสักคนเนี่ย แล้วก็มีโปรดิวเซอร์ถึงสี่คนด้วยกัน แล้วพี่โลก็คือ ผมถามว่าพี่พี่พี่ทำเอากำไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าดูจากดูจากงบประมาณในการลงทุนต่างๆนะครับ แล้วก็แต่ละเพลงที่ ทุกคนได้ฟังบ้างแล้วในในไลฟ์ของอาจารย์วิจิตรเนี่ย คือทุกเพลงที่เราทำเนี่ยทั้งสิบหกเพลงในแผ่นเสียงเนี่ย จัดเต็มหมดทุกเพลง
ครับ
ดนตรีนะครับ แล้วก็คืออย่างอย่างบางเพลงที่มีโปรดิวเซอร์คนเดียว อย่างเพลงของพี่พี่จูดเนี่ยครับ
อืม
ที่เป็นแบบลายเซ็นของเยื่อไม้เลยอะไรเงี้ย รู้สึกว่าอยากให้มันมีความร่วมสมัยผสมเข้าไปบ้าง ก็จะเอาอีกโปรดิวเซอร์หนึ่งก็คือพี่แจ็คเอาออเคสตรามาเสริมความเป็นลายเซ็นของเยื่อไม้ มันก็จะได้กลิ่นอีกแบบหนึ่งที่เป็น original ดนตรีใหม่ที่เกิดขึ้นในแผ่นเสียงนี้นะครับ แล้วก็จะบอกว่าการทำงาน กี่เดือนนะพี่ตั้งแต่เราทำงานกันมา
ปีนะ
ปีหนึ่งครับอัลบั้มนี้ใช้เวลาปีหนึ่ง
อืม
สิบหกเพลงนะครับปีหนึ่งที่เราทำเนี่ยเราแบบ ทุ่มเทมากๆกับกับงานนี้คือตั้งแต่ขั้นตอนแรกในการเลือกเพลงแล้ว ผมมีส่วนร่วมทั้งหมดคือผมกับพี่โล่เนี่ยก็คือแบบนั่ง list กันว่าเฮ้ยเพลงไหนที่ที่กันสนใจบ้างโอ้โหมีประมาณแบบ หนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ อะแต่ว่าไม่ใช่แค่แถวเดียวนะสามแถวจำได้
เลือกกันหลายสิบเพลงเพราะว่าเราก็เอาเพลงที่เราชอบที่เราคิดว่าเขาร้องดีเขาก็เลือกเลือกว่าสิ่งที่เราคิดว่าเขาร้องดีเนี่ยเขามีความรู้สึกตรงกันไหม
ครับ อืม
นะครับแล้วก็
แล้วก็ต้องคนฟังอยากฟังไหมด้วย
ใช่ก็ต้องถามจากคนอื่นด้วยไม่เราเราไม่ได้ดูเป็นแค่สองคนนะฮะก็จะเอารวบรวมข้อมูลมาว่ามีเพลงไหนที่อยู่ในยุคนี้ที่เราทำได้ดังนั้นอัลบั้มนี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราเริ่มมีเพลง
อันนี้คือสิ่งที่ยาก อืม ครับ
ร่วมสมัยในช่วง
อืม
ที่กว้างขึ้นไม่ใช่เฉพาะเก่าอย่างเดียว
ครับ
นะครับอย่างอย่างเพลงยุค แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็มีบ้างนะครับ
อืม
ก็ส่วนในเรื่องที่กันก็ถามว่า ทำแล้วมีกำไรไหมเนี่ยคือมันเป็นโปรเจกต์ที่มันไม่มีกำไรตั้งแต่ต้น <laughs> คือที่ทำได้คือภรรยาเขายอมให้ทำเพราะว่าเพราะว่าเรา
นี่ อยากให้เห็นหน้าภรรยา
เขาเห็นว่าเราน่าจะทำแล้วมีความสุขนะครับคือเราก็เลยก็เลยถือว่าเรื่องนี้ก็เป็นเครดิตก็ยกให้เขานะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่ยอมเนี่ยก็คือเราก็คงทำไม่ได้
สวยมาก ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็ผมรู้สึก ดีใจมากที่ได้ทำอัลบั้มนี้กับพี่โลเพราะว่ามันเป็นอัลบั้ม เหมือนเป็นอัลบั้มเดี่ยวเนาะที่เราได้มาร้องเพลงเก่าๆเพลงที่เป็นเพลงอมตะแบบนี้แล้วก็ได้มาเจอคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะรักในเพลงเก่าจริงๆรักด้วยความที่ คืออยากทำให้มันดีที่สุดให้มันเป็นงานหนึ่งที่คนจดจำแล้วก็มันก็อยู่กับเราอีกนานนะครับเออแล้วผมรู้สึกว่า เราเราทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่ที่เราอยากทำเพราะว่าเขาเต็มที่กับเราจริงๆอยากได้ดนตรีแบบไหน อยากร้องเพลงอะไร list กันแล้วเอาที่เรามีความสุขจริงๆอะไรเงี้ยนี่คือนี่คือต้องขอบคุณพี่โลที่ที่เปิดโอกาสแล้วก็เปิดใจในหลายๆมุมกับผมแล้วทำให้ผมแบบเออมุมนี้เอ้ยเพลงนี้ผมอยากได้ตรงนี้เพิ่มพี่ผมผมรู้สึกว่าดนตรีอันนี้มันถ้าเราเพิ่มตรงนี้ดีไหมเราปรึกษากันทุกเรื่องแล้วก็คุยกับโปรดิวเซอร์หลายๆคนด้วยมันมันทำให้การทำงานมันแบบโอเคมันอาจจะ เอ่อยาวนานจริงแต่ว่ามันคิดถึงนะพี่นะมันบรรยากาศในการทำงานแบบเออมีความสุขอ่ะ
ใช่ เราได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์หลายคนนะต้องงานนี้ต้องบอกว่าต้องขอบคุณหลายภาคส่วนมากเพราะว่า
ครับ
ไม่ใช่แค่เฉพาะโปรดิวเซอร์นะครับนักดนตรีทุกคนเต็มที่มากคือเราทำในช่วงสถานการณ์โควิดด้วยนะครับก็มีความระมัดระวังกันแล้วก็
อืม ครับ อืม
ในจังหวะที่โปรดิวเซอร์เองเนี่ยที่ได้รับงานเพลงไปแต่ละคนเนี่ยก็ พยายามสร้างสรรค์งานที่ดีที่สุด
ครับ
สังเกตจากการเลือกนักดนตรีที่มาเล่นนะครับแล้วเราก็เน้นการบันทึกเสียงการ เล่นดนตรีเนี่ยเน้นเป็นเล่นดนตรีสดเพราะว่าเราก็อยากจะให้มันมีความคลาสสิกแล้วก็เป็นอัลบั้มที่คือทำงานแล้วก็อยากให้มันคงอยู่ตลอดไป
อืม อืม อืม
นะครับก็ก็ก็เป็นความตั้งใจมากกว่าคือไม่ได้คิดเรื่อง
ครับ
เรื่อง
ต้นทุน
ต้นทุนเลย คือคิดว่าถ้าทำให้ดีอะไรบ้างแล้วบางทีขาดอะไรบ้างบางเพลงเราก็งอกมาทีหลัง
อืม ใช่ครับ
นะครับงอกมาทีหลังว่าเพลงนี้มันควรจะต้องมีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังเป็น งานดนตรีแล้วก็ได้ จริงๆเนี่ยโปรดิวเซอร์สี่คนเป็นโปรดิวเซอร์หลักนะครับแต่เรายังมีโปรดิวเซอร์อีกประมาณ
อืม
สามสี่ ท่านที่เข้ามาช่วยทำงาน
ครับ
อยู่ในเบื้องหลังแหละแล้วก็มีเครดิตแต่ว่าจะไม่ได้ถูกโปรโมทว่าอยู่เป็นสี่โปรดิวเซอร์
อือฮึ
นะทั้งเป็นผู้เรียบเรียงแล้วก็ทั้งเล่นดนตรีให้เราด้วยครับ
ครับผมก็ นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปก็คือเอ่อนี่คือความทุ่มเทของพี่โลที่ที่ได้ทำอัลบั้มนี้แล้วก็ผมเองก็อยากจะบอกความรู้สึกที่เอ่อได้ทำงานนี้ได้ทำอัลบั้มนี้ว่าเป็นความรู้สึกที่ผมมีความสุขมากนะครับผมแล้วก็เอ่อ ทุกเพลงที่ผมร้องผมตั้งใจจริงๆแล้วก็อยากให้ คงไว้ซึ่งความ เอ่อ original ของความความงดงามของคุณค่าของความเก่าของบทเพลงต่างๆนะครับบางเพลงอย่างเพลงกลิ่นราตรีอย่างเงี้ยฮะที่เป็นเพลงของสุนทรภรณ์ที่ครูเอื้อร้องเอาไว้อย่างเงี้ยผมก็อยากจะคงรักษาไว้ให้ดีที่สุดคือผมถึงขั้นไปเรียนร้องเพลงกับ คุณครูครูแดง
ครูแดงครูดำ
ครูแดงครูดำนะฮะ
อืม
ก่อนจะร้องเลยครับไปไปเรียนสองชั่วโมงแล้วก็มาร้องอัดร้องจริงๆเลยก็คืออันไหนที่เรารักษาได้เราจะเก็บไว้ให้ดีที่สุดแต่ว่าเป็นเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นเสียงของผมเป็น master ในครั้งนี้แล้วผมก็รู้สึกว่าอัลบั้มเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ทำอัลบั้มที่เป็นเพลงอมตะแบบนี้อีกหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเพราะว่ารู้สึกว่าเสียงของผมในช่วงนี้อย่างที่อาจารย์วิจิตรบอกว่าเออมันอาจจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรอุณหภูมิเสียงหรือว่า ช่วงเสียงที่มันมีคุณภาพในช่วงอายุประมาณนี้นะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าพอผมอายุมากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยผมจะร้องเพลงได้แบบนี้หรือเปล่าแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าวันนี้มันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมได้ถ่ายทอดออกไปในอัลบั้มนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้แฟนๆทุกคนได้เก็บเอาไว้ครับเป็นเป็นหนึ่งในความทรงจำเป็นหนึ่งในสิ่งที่เอ่อผมได้ รักในเพลงเก่าๆแบบนี้แล้วก็แล้วก็ผมได้อยู่กับเพลงเหล่านี้มา เรียกว่าแทบจะตลอดในวงการบันเทิงเลยเพราะว่าตั้งแต่เข้ามาในวงการผมก็มีละครเรือนแพแล้วก็ได้ใช้ชีวิตคลุกคลีร้องเพลงเก่าๆแบบนี้นะครับแล้วก็อย่างล่าสุดก็มีละครลูกกรุงอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้เราได้ ทำอัลบั้มนี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้ฟังยาวๆสิบหกเพลงแผ่นเสียงนะครับในอัลบั้มแผ่นเสียงเนี่ยผมบอกเลยว่าพอผมได้มีโอกาสฟังคือผมไปฟังครั้งแรกตอนที่แผ่นมาจากญี่ปุ่นเลยนะฮะไปฟังที่บ้านพี่โลนี่แหละคือพี่โลก็จะมีเครื่องเสียงชุดใหญ่ แล้วก็แบบโหพี่แม่งต้องเก็บว่ะ <laughs> มันต้องเก็บจริงๆแล้วคือผมเองเป็นคนที่เล่นเครื่องเสียงด้วยครับเล่นเล่นพวก turntable แล้วก็จะมีเครื่องเสียงชุดใหญ่ไว้ที่บ้านที่สุพรรณอะไรเงี้ย ก็ มีแผ่นเสียงเยอะมากเป็นคนสะสมแผ่นเสียงเยอะมากแต่ว่าความฝันคืออยากมีอัลบั้มตัวเอง อยู่ในแผ่นเสียงแล้วก็แบบเก็บไว้ในห้องของเราแล้วก็วันนี้เป็นความฝันจริงๆแล้วแล้วก็คิดว่า มันมันดีครับ คือระบบการอัดต่างๆ หรือว่าการทำแผ่นจากญี่ปุ่นที่เขาส่งมาเนี่ย ผมรับรองเลยว่าคุณภาพมันดีมากนะครับ เทียบเท่ากับแผ่นที่เราชื่นชอบ ที่เราเราเราซื้อมาแล้วเราสะสมอะพี่ มันจะมีแบบบางแผ่นที่เราต้องเป็น
อืม
master ของเราเวลาใครมาแล้วเราเปิดแผ่นนี้โชว์ให้เขาอะแล้วผมก็บอกเลยว่าแผ่นนี้เราโชว์คนอื่นได้เลย
ครับ
ครับผม
จริงๆงานนี้ก็เป็นงานที่ทำด้วยความตั้งใจก็อยากจะให้เก็บแผ่นเสียงชุดนี้ไว้นะครับเพราะว่าเพราะว่าจริงๆเราก็ทำออกมาจำนวนจำกัดด้วย
ครับ ใช่
นะครับ
โดยเฉพาะ Exclusive Box Set โหอันนี้เหมือนพระเครื่องนะผมบอกเลย
ครับมี
<laughs> ทำจำนวนจำกัดยิ่งกว่า
มีจำนวนจำกัดฮะ
ยิ่งกว่าแผ่นเสียงธรรมดาที่ทำกี่ชุดนะพี่
มีสามสิบเก้าบล็อกครับแต่ว่า
อืม
มาถึงวันนี้เวลาคนรู้ว่าจะมีบล็อกตัวนี้ผมว่าก็จะก็จะหมดแล้ว
ทั้งที่ราคาแพงมาก
ครับใช่ครับ
คือคนที่ไม่รักจริงก็คือจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแพงขนาดนี้
ครับ
อธิบายหน่อยครับว่าทำไมมันถึงแพงขนาดนี้
อ๋อที่จริงๆแล้วตัวแผ่นอย่างผมเล่นเครื่องเสียงเนี่ยผมก็เวลาชอบอัลบั้มไหนเนี่ยบางทีเราก็ตามเก็บแผ่น test pressing
ครับ
ซึ่งโดยทั่วๆไปก็เป็นแผ่นที่มีราคาสูงกว่าแผ่นธรรมดาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เวลาที่เราเก็บแผ่น test pressing เนี่ย
Tape pressing มันคืออะไร มันคือแผ่นที่ปั๊มแรก
ใช่แผ่นปั๊มแรกๆของ stamper ที่ก็ปั๊มแผ่นเสียงที่ยังใหม่ที่ยังคมอยู่เนี่ยมันก็มันก็อาจจะ
ๆอืม อ่าพี่อ่า
คุณภาพได้ดีกว่าแต่ว่าถ้าเราทำจำนวนไม่มากเนี่ยมันก็อาจจะไม่ต่างกันมากแต่สำหรับสมัยก่อนที่ปั๊มแผ่นเสียงกันเป็นพันๆแผ่นเนี่ย
อือฮึ
อันนี้จะเห็นความแตกต่างชัดเจน
คือแผ่นท้ายๆก็จะแบบคุณภาพไม่ดีเท่าต้นๆแน่นอน
ใช่ จะจะเฟดไปเรื่อยๆแต่คราวนี้ box set ของเราเนี่ยที่ที่อาจจะมีราคาสูงหน่อยเพราะว่าอย่างเอาอย่างตัวอย่างที่ผมเวลาเรามีแผ่นเนี่ยผมชอบอัลบั้มไหนผมจะไม่ได้ซื้อแค่ชุดเดียว ผมก็จะต้องเล่นไปเดี๋ยวเข็มขูดเป็นรอยเดี๋ยวจะเสียเราก็ต้องมีซื้อเป็น
อืม
spare ขึ้นมา
ครับ
ดังนั้นเวลาที่มันมี test pressing เนี่ยด้วยความรักมันเราก็จะหวงที่จะไม่ค่อยจะเล่น
เออ ใช่
ผมก็เลยคิดว่ามันต้องมีแผ่นที่เราเล่นประจำด้วยดังนั้นใน box set ชุดนี้เราก็เลยแถมแผ่นธรรมดาไปด้วยแถม test pressing เข้าไปด้วยซึ่งจะได้เห็นความแตกต่างว่าโอเค test pressing ของเราเสียงเป็นยังไงส่วนที่จะเอามาใช้เล่นบ่อยๆเนี่ยก็จะมีแผ่นธรรมดาที่เรามาเล่นแบบ แบบพอหาซื้อได้ใช่ใช่ใช่
คือแผ่นเซ็ตปกตินี่แหละสามพันเก้า
สามพันเก้าครับ
ก็คืออยู่ใน box set exclusive นี้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็
เออ เออผมเข้าใจ ผม ผมเพิ่งนึกออกผมเองนะ เพราะว่าผมเองก็เวลาที่ผมชอบแผ่นไหนอ่ะ คือก็จะซื้อ spare ไว้สองอัน แต่อันนี้คือเราซื้ออันเดียวเลย
ใช่ ใช่ครับ
อันไหนพอเป็นรอยเป็นเป็นตกร่องหรืออะไรแบบ ก็จะมีแผ่น spare อยู่ เป็นความพิเศษของ Exclusive Box Set เนาะที่ที่แบบเรามี spare ซึ่งเป็น Tape Pressing คุณภาพดีมากนะครับไว้ไว้ใน Exclusive Box Set แล้วก็จะมีแผ่นที่เป็นธรรมดา สามพันเก้าร้อย เนี่ยอยู่ใน Box Set นี้ด้วยนะฮะ แล้วก็สำหรับแผ่นธรรมดาก็มีจำนวนจำกัดเช่นกัน เราเราทำผลิตมาสี่ร้อย
ครับทำได้สี่ร้อยชุดครับ
ชุดนะครับ ราคา สามพัน เก้า จำหน่ายวันนี้วันแรกนะครับผมแล้วก็สามารถสั่งได้ที่เพจของเปี่ยมสุขอนุรักษ์เพลงเก่า แล้วมีช่องทางอื่นไหมครับที่เอ่อสามารถสั่งซื้อได้
มีทางไลน์ทางทางไลน์ Official ของของของเปี่ยมสุขนะครับ
ของเปี่ยมสุขครับ
คือถ้าเกิดเข้าไปดูในเพจเปี่ยมสุขและเพลงเก่าเนี่ยก็จะได้เห็นตัวอย่างเพลงบ้างความคืบหน้าของงานอัลบั้มที่เราทำมาทั้งหมดนะครับแล้วก็มีช่อง YouTube Channel ของเปี่ยมสุขอนุรักษ์เพลงเก่าด้วย
อือฮึ
นะครับก็ติดต่อทางไลน์แล้วก็สั่งซื้อจะเป็น Google Form นะฮะก็มีทั้งบางคนที่ไม่สะดวก
ครับ
Google Form ก็ inbox มาที่เพจได้เลย
ครับผมแล้วก็
ครับ แล้วก็ร้านค้าต่างๆครับทุกทุกร้านที่ขายแผ่นเสียง
อ่าร้านค้า บีเลิฟบีเลิฟเทนเบิล
นะครับก็ อ่านะครับมีทางคุณโจโปสเตอร์นะครับมีร้านมีร้านเต้แผ่นเสียงแล้วก็ร้านที่อ่าอยู่ที่ฟอร์จูนอีกหลายร้านนะครับแล้วก็ร้านแคปร้านอมรนะครับเราบาวานขายอยู่หลายที่ครับ
นะฮะ อืม ครับ ครับ อ่า ครับผมก็สามารถหาซื้อได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากอัลบั้มนี้ด้วยนะครับข้ามเวลามาหากันนะฮะก็อยากให้อัลบั้มนี้ทุกคนมีไว้ที่บ้านแล้วก็ไว้เปิดฟังกันเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็ผมอยากฝากเปี่ยมสุขอนุรักษ์เพลงเก่าด้วยเพราะว่าไม่ได้ทำแค่นี้แน่นอนนี่คืองานคุณภาพที่ผมอยากจะให้ ทุกคนได้ได้ติดตามผลงานใครที่มีอัลบั้มนี้แล้วนะครับเดี๋ยวรอติดตามว่าจะมีอะไรต่อไป หรือว่าอยากจะฟังอัลบั้มแรกก็ไปหาซื้อกันได้นะครับอัลบั้ม อะไรนะผมจำไม่ได้เอออาร์บี
อาร์ บีเอสโอ Play the Masterpiece
เอส โอนะครับพัสพีก็จะมีเป็นออร์เคสตราทั้งวงเลยซึ่งมีผมร้องอยู่ในนั้นด้วย นะฮะก็ฝากด้วยครับนี่ขอบคุณพี่โลมากวันนี้ที่มา
ครับผมขอบคุณเช่นกันครับ
นะครับได้มาเจอกันได้มาคุยกันนะครับนี่คือผู้เริ่มต้นโปรเจกต์นี้นะครับผมให้เราได้มีเพลงเพราะๆได้ฟังกันครับผมขอบคุณอาจารย์วิจิตรด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ ครับขอบคุณอาจารย์วิจิตรมากเช่นกันนะครับที่
ครับผม
ช่วยโปรโมทมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นคนที่เห็นแล้วก็ได้อธิบายเรื่องบางอย่างที่เราอาจจะไม่มีโอกาสได้พูดนะครับแล้วก็อาจารย์วิจิตรก็จะเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็ให้ความรู้เรื่องอื่นเข้าไปด้วยเก็บเรื่องของเพลงเรื่องของประวัติที่มาที่ไปอะไรพวกนี้ซึ่งเราออร์แกไนซ์ไม่ได้แบบนั้น
น่ารักมาก อืม ใช่ครับ ใช่ครับเขาละเอียดมากอาจารย์วิจิตรนะครับสุดยอดมากครับโอเค
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ